สวัสดีค่ะ ช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังดอกพี่น้อง อากาศข้างนอกหนาว มื้อนี้ยายจ่อยออกข้างนอกบ่ได้หนาวแฮง ลบสามเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดเมี่ยงกินพี่น้องจ๋า แต่ก็บ่ได้กินให้เบิ่งดอกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายจ่อยกิน กินบ่เป็นตาแซ่บพี่น้อง บ่เป็นตากินให้เบิ่งดอก เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ เมี่ยงก็มีปลานิลนึ่งเด้อพี่น้อง ปลานิลนึ่ง หัวราติเซียนหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นเรดิชเนาะ ก็มีผักอันอิหยังบ้านบ้านร็อกโคนาที่บ้านเฮาว่าร็อกเก็ตเนาะ นี่ก็มีผักแป้นอยู่สวนล่ะพี่น้องจ๋า ก็มีสลัด มีขนมเส้น มีน้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บแซ่บใส่สามเกลอ รากกระเทียมพริกไทย รากกระอัน รากกันหอมป้อมแหมแล้วก็กระเทียมเนาะค่ะเนาะ หอมห่วยๆอยู่พี่น้อง มาเด้อมากินนำกันเด้อบัดเนี่ย นี่ล่ะ อาหารยายจอยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กินอันนี้พี่น้อง กินเมี่ยงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอากาศหนาวยายจอยบ่ได้ออกข้างนอกบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปพี่น้อง หนาวแฮง หนาวจัดเลยล่ะมื้อเนี่ย นี่ล่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อเพื่อนๆก็ได้ มากินนำช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่เด้อ มาแล้วก็เขากดไลค์กดซับตะไคร้กดกระดิ่งดำให้ยายจอยนำเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเฮ็ดคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปบ่ยาวดอกค่ะมื้อเนี้ย อืม คลิปนี้ล่ะ <laughs> บ่ได้ออกข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะอากาศหนาวยายจอยก็บ่อยากออกข้างนอก หนาวหลายก็บ่อยากออก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จากช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ